โซ่ขอพูดเนี่ยไม่มีอะไรนะครับ คือ จะขอขอบคุณทุกคนนะครับช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคือมาดูหลายๆส่วนนะครับ เป็นผู้จัดการชั่วคราวหลายๆส่วน ก็ต้องบอกว่าขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ให้ความร่วมมือนะครับ ที่จะบอกว่า คนเก่งไม่สู้ทีมเก่งครับ นะครับ ก็ขอตบมือนะครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็แผนงานทุกอย่างนะครับ คุณพลแล้วก็ได้อธิบายไปแล้วที่เก่งนะครับ ก็คือ จะบอกว่า แผนเปลี่ยนแต่เป้าหมายเราไม่เปลี่ยนนะครับ เราไปด้วยกันครับ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
คือพูดแล้วกระตุกต่อมก็คือ กระตุกต่อมมันนะ ยาวเลย เออ ไหนๆวันนี้ก็วันนี้นะ10 นาทีคือ อันนี้ไม่ต้องอัด